รถเลยนะครับ
เราก็จะได้จอด เราจะจอดให้ดูอยู่ เป็นสถูปใหญ่ จอด
อ๋อจอดซ้าย ครับผม
ดูนะ
มีองค์พระแต่ว่าองค์พระถูกทำลายหมดครับ
ที่ตรงช่องสามเหลี่ยมจะมีพระพุทธรูปอยู่ครับแต่ว่าเรามองด้านไกลก็ไม่เห็นแต่ก็ ที
จะเห็น่ฐาน
เป็นที่เก็บเกศาแล้วก็มีเก็บ พระบรมสารีริกธาตุที่พระเจ้าโศกมหาราชได้
ถ่ายรูปหน่อยเดี๋ยว
ได้ได้ได้ ไปถ่ายรูปข้างล่างก็ได้เพราะว่าข้างบนนี่มีแต่ขี้ผึ้ง
ระวังรถนะครับเดี๋ยวเราข้าม
ขี้ผึ้ง ก็ เป็นสถูปใหญ่สถูปใหญ่แล้วก็ เป็นที่สำคัญที่ เราก็ได้มา เห็นได้บูชาสักการะ เกศาของพระพุทธเจ้าแล้วก็มีพระบรมสารีริกธาตุ แล้วก็มีพุทธรูป เยอะนะครับแต่ละช่อง ตอนนี้เขากำลังพัฒนาให้ มี ความ สวยงามแต่ว่าก็มันก็ เป็นเรื่องยากที่จะให้มันสมบูรณ์หรือว่ามันจะเพราะว่าการ เงินการทองก็ จะลำบากนะเพราะว่า ต้องใช้ทุนเยอะ สถุปเกสเรียก็หลังจากที่พระเจ้าปลงอายุสังขาร ก็เดินทางมานี่ก็ได้ห้าสิบกิโล ก็ได้ มาปลงผมแล้วก็ได้ มอบเกศาให้แก่เจ้า ลิสวีเจ้าลิสวีก็ได้เก็บเก็บ เกศาไว้ ที่สถูปแห่งนี้เรียกว่าเป็นสถูปเกสเรีย ถือว่า เราได้มาบูชาสักการะเกศา ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ให้ทุกท่านอธิษฐาน ให้เราได้พบพระพุทธศาสนาได้เห็น รู้แจ้งเห็นจริงรู้ยิ่งเห็นตามตามธรรมะ ของพุทธองค์ แล้วเราก็จะได้เดินทางต่อไป เราได้ มา
ครับ ครับผม น่าจะใช้กล้อง ของลุงถ่าย จ้ะ เพราะของผมเป็นกล้องพระอาจารย์ กล้องพระอาจารย์ต้องใช้พระอาจารย์